หลายคนอาจจะเคยเจอกับปัญหานี้เลยนะคะ วันดีคืนดีเพื่อนเกิดมีอารมณ์ศิลปิน อยากวาดรูปบนเสื้อของเราซะอย่างนั้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนก็วาดซะสวยเลยนะคะ แต่ก็ดันมาวาดผิดที่นะคะ จะวาดบนกระดาษหรือว่าบนกระดานก็ไม่นะคะ ภาพนี้สงสัยเพื่อนวาดให้เรานะคะ เกาหัวเลยเอ๊ะฉันจะกระจัดคราบปากกาอย่างนี้ได้อย่างไรเนาะ ก็ดันมาวาดบนเสื้อของเราอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เลยนะคะ จริงๆภาพสวยนะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะเก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนวาดรูปอะไรค่ะ มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห วาดสวยงามมากเลย แต่ก็ผิดที่ไปนิดนึงนะคะ แล้วเราจะขจัดคราบหมึกปากกาตัวนี้ได้อย่างไรค่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ พี่อ้อมมีวิธีขจัดคราบหมึกปากกาแบบง่ายๆมาแนะนำเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีการง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมภาชนะมา1ใบนะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นขนาดเล็กนิดนึงนะคะ และเราก็ทำในขณะที่ผ้ายังแห้งอยู่ค่ะ เราก็ลองไปใต้คราบแบบนี้เลยนะคะ แล้วกดลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ซอยบ้านพี่อ้อมรถเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะคะ นี่ค่ะ และพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้ำยาล้างเล็บเลยค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นยี่ห้อใดก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเทลงไปให้ท่วมเลยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปให้ท่วมแบบนี้เลย นี่นะคะ สาเหตุที่เราต้องใช้ภาชนะขนาดเล็กนะคะ เพื่อจำกัดบริเวณให้ตัวหมึกปากกาไม่กระจายไปติดส่วนอื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการโรยทับด้วยผงซักฟอกอีก1ชั้นนะคะ นี่ค่ะ โรยไปแบบนี้เลย ให้ทั่วบริเวณที่เปื้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะแช่ทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ผ่านไป 30 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวน้ำยาล้างเล็บก็จะระเหยไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาซักด้วยน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่ออมจะยกกระมังขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ พี่ออมก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำชุดนี้นะคะ ลงมาซักได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ขยี้ไปเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม ขยี้แค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ คราบปากกาก็หายไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ก็จะเป็นวิธีการขจัดคราบปากกาแบบง่ายๆเลยนะคะ แค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ เสร็จจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็นำไปซักตามขั้นตอนปกติได้เลยค่ะ ก็จะเป็นวิธีขจัดคราบปากกาแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเจอกับปัญหาคราบอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามพี่อ้อมได้เลยนะคะ พี่อ้อมมีคำตอบให้กับทุกคำถามเลยค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ